สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ Hello everyone เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจอยระดับชั้นอนุบาล สาม วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วอย่าลืมดูคลิปของคุณครูจอย คุณครูคุณครูการและคุณครูเก่งนะคะ ทบทวนบทเรียนไปด้วยนะคะ วันนี้ครูจอยมีเกมมาให้เด็กๆเล่น ฝึกสายตา ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมกับคุณครูจอยหรือยังคะ จะเป็นเกมอะไรนะ ไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจอยจะให้เด็กๆช่วยหาเจ้าปลาน้อยหน่อยจ้า ในทะเลมีสัตว์มากมายเยอะแยะเลย เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีตัวอะไรบ้างไหนตอบคุณครูสิลูก อ่ะอย่างตัวนี้ตัวอะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ตัวนี้ก็คือม้าน้ำใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นม้าน้ำไหมลูก ม้าน้ำอาศัยอยู่ในทะเลใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆเคยเห็นปลาดาวไหมคะ ปลาดาวหน้าตาเป็นอย่างไร แบบนี้เลยค่ะ หน้าตาของปลาดาวก็คือแบบนี้นะคะเด็กๆแต่คุณครูจอยจะให้เด็กๆหาเจ้าปลาน้อย มาช่วยคุณครูจอยหาหน่อยค่ะว่าเจ้าปลาน้อยแอบอยู่ที่ไหนนะ ติ๊กตอก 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 มีใครเจอเจ้าปลาน้อยไหมคะ คุณครูจอยเห็นแต่ปลาหมึกตัวเบ้อเริ่มเลย นี่คือปลาหมึกนะคะเนี่ย เจ้าปลาหมึกก็มี แล้วก็มีปะการังเยอะแยะเลย เด็กๆเห็นปะการังไหมคะ ปะการังจะอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ยังหาเจ้าปลาน้อยไม่เจอเลยอะเด็กๆช่วยคุณครูจอยหาหน่อยแล้ว ใครเจอแล้วคะ ปลาน้อยสีอะไรลูก สีอะไรนะคะ อุ๊ย อุ๊ย มีเด็กบางคนเจอแล้ว สี สีเขียว เจ้าปลาน้อยแอบอยู่ตรงนี้เอง โอ้โห แอบอยู่หลังปะการังเลย มองไม่เห็นเลย ใครเจอแล้ว ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ สำหรับคำศัพท์วันนี้นะคะ จะเป็นคำศัพท์พื้นฐานนะคะ ในเล่ม Standard เอ บี ซี ทู ที่เราเรียนกันนะคะ เด็กๆเล่มสีเหลืองๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มคำแรกเลยค่ะ ตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอะไรคะเด็กๆ ไก่ใช่ไหมคะ ไหนใครเคยเห็นไก่บ้างลูก เคยเห็นไก่ที่ไหนคะ เคยเห็นไก่นะคะ ร้องส่งเสียงตอนเช้าๆใช่ไหมคะ ขันแล้วก็ปลุกให้เราตื่นนะคะ ไก่ก็คือจะมีทั้งพ่อไก่และแม่ไก่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพ่อไก่นะคะ เขาจะมีหงอนแบบนี้นะคะ สีแดงๆนะคะ แบบนี้คือพ่อไก่นะคะ ไก่ร้องยังไงนะ เอกอีเอกเอกใช่ไหมคะ ปลุกให้เราตื่นตอนเช้าเช้าเลย ไก่ภาษาอังกฤษสะกดดังนี้ค่ะ C O C K cock cock แปลว่า ไก่นะคะ มาถึงคำต่อมาเลยค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะเนี่ย รูปอะไรนะ รูปถุงเท้าใช่ไหมคะ เด็กๆใส่ถุงเท้าทุกวันที่มาโรงเรียนใช่ไหมคะ ถุงเท้าภาษาอังกฤษสะกดว่ายังไงคะเด็กๆ มีใครพอทราบบ้างคะ ไหนตอบคุณครูหน่อยสิลูก ถุงเท้าภาษาอังกฤษก็คือ sock สะกดพร้อมกันนะคะ S O C K sock แปลว่าถุงเท้า วันนี้คุณครูจอยมีถุงเท้ามาให้เด็กๆช่วยกันนับด้วยค่ะ ว่ามีถุงเท้าทั้งหมดกี่ข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกข้างนะคะ มานับเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกันดีค่ะดีฝ่าค่ะ one two three four five six เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ช่วยคุณครูจอยนับด้วย มาถึงคำศัพท์คำต่อมาเลยค่ะ คำว่าอะไรนะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ มีใครเคยเห็นบ้างคะ มันคือ นาฬิกานั่นเอง นาฬิกาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ นาฬิกาก็เอาไว้ดูเวลานะคะ ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษคำว่านาฬิกาก็คือ C L O C K clock clock แปลว่า นาฬิกา เด็กๆเขียนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูคำศัพท์คำต่อมากันเลยค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปอะไรเอ่ย เด็กๆเคยเห็นที่ไหนนะ ที่ที่ประตูบ้านใช่ไหมคะ ที่ประตูบ้านประตูรั้วใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่เอาไว้ทำอะไรคะคะเด็กๆ เอาไว้ล็อกใช่ไหมคะ ล็อกบ้านนะคะ ไม่ให้ขโมยเข้าใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าแม่กุญแจนะคะ เด็กๆ ตัวที่เราเอาไว้ล็อกตรงนี้เรียกว่าแม่กุญแจ และถ้าเป็นตัวแบบนี้ตัวที่เป็นลูกกุญแจเราเรียกว่าลูกกุญแจนะคะ นี่คือรูปลูกกุญแจนะคะ แต่วันนี้คุณครูจอยจะมาสอนเด็กคำว่าแม่กุญแจ คำว่าแม่กุญแจสะกดยังไงนะ มีใครทราบบ้างคะ คำว่าแม่กุญแจสะกดดังนี้ค่ะ L O C K lock lock แปลว่าแม่กุญแจค่ะ อ่าวันนี้คุณครูจอยมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำทบทวนที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หยิบหนังสือเล่มสีเหลืองนี้มาเลยค่ะ Standard เอ บี ซี True นะคะเด็กๆ แล้วก็เปิดไปที่หน้า สิบสอง เราเรียนกันถึงหน้า สิบสอง แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคนไหนทำแบบฝึกหัดครบตามที่คุณครูจอยบอกนะคะ เดี๋ยววันที่เราเปิดมาเจอกันแล้วเดี๋ยวคุณครูจอยจะตรวจให้อีกรอบหนึ่งนะคะคำแรกภาษาอังกฤษนะคะคำว่า clock sock lock clock นะคะเด็กๆ วันนี้ให้โยงเส้นจากตัวหนังสือไปยังภาพอีกเช่นเคยนะคะ มีคำศัพท์มาให้ด้านหน้าทั้งหมด สี่คำด้วยกัน เด็กๆก็โยงหารูปภาพเลย อย่างเช่นคำแรกคำนี้คำว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่า sock sock แปลว่าถุงเท้า เด็กๆก็โยงมาที่รูปถุงเท้า ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งกันอยู่แล้วนะคะ ฝึกทบทวน ฝึกอ่านคำศัพท์บ่อยๆนะคะ อ่า วันนี้คุณครูจอย ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ คุณครูจอยมีเกมนะคะ มาให้เด็กๆหาเจ้ามาริโอที่แตกต่างจากเพื่อนหน่อยค่ะ ตัวนี้คือตัวการ์ตูนมาริโอใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเล่นเกมมาริโอแล้วเนาะ มีมาริโอทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ กี่ตัวนะคะ สิบห้าตัวเลย แต่จะมีทั้งหมดหนึ่งตัวที่แตกต่างไปจากเพื่อน ตัวไหนนะ ช่วยคุณครูจอยหาหน่อยค่ะ เร็วช่วยคุณครูจอยหาหน่อยลูก ตัวไหนนะที่ต่างไปจากเพื่อนเลยที่เขาไม่เหมือนเพื่อนเด็กๆเจอไหมคะ มีสิบห้าตัวเด็กๆช่วยช่วยกันหานะคะ ช่วยกันดูหน่อยสิ ตัวไหนนะ ตัวไหนตัวไหน มีใครเจอแล้วบ้างคะเด็กๆ เจอหรือยังเอ่ย เจอแล้วไหนใครเจอแล้ว หมายเลขที่เท่าไหร่คะเด็กๆที่ต่างจากเพื่อน หมายเลขที่ ที่เท่าไหร่นะคะ หมายเลขที่ห้าใช่ไหมคะ ทำไมเขาถึงต่างจากเพื่อนนะคะเด็กๆ เพราะว่าตรงไหนลูก ตรงหมวกนั่นเอง อ้าว ทำไมตัวนี้เป็นหมวกแบบนี้ล่ะ แล้วเพื่อนๆตัวอื่นใส่หมวกเป็นตัว M เหมือนกันเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวอะไรลูก ตัว ดับเบิลยู ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็เลยแตกต่างจากเพื่อน เก่งมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ